สวัสดีครับ วันนี้ทีมงานเสี่ยเชียรแม็คโครสุโขทัยนะครับ ก็ เริ่มงานใหม่แล้วครับ อันนี้เริ่มงานที่เราจะเคลียร์พื้นที่หรือ clearing พื้นที่ทำความสะอาดเพื่อจะถมดินนะครับ ตัวนี้นะครับ พื้นที่ตัวนี้จะถมดินอยู่ประมาณ3งานนะครับ3งานสูง1เมตรนะครับ3งานสูง1เมตรนะครับ รับงานเหมาไว้อยู่ที่70,000นะครับ70,000นะครับตัวนี้70,000นะครับ ก็มันมีพื้นที่สูงพื้นที่ต่ำมั่งครับ แต่ก็ เอาพื้นที่ ลึกมันนะครับ ยึดพื้นที่ลึกเป็นเกณฑ์นะครับ พื้นที่ลึกเป็นเกณฑ์ที่จะให้ถมนะครับ เราไม่ได้อินกับพื้นที่สูงนะครับ ถ้าราคานี้70,000ทำไม่ได้นะครับ ราคานี้ต้อง80,000นะครับ ตีไปงานละ20,000นะครับ1เมตรสูง1งานสูง1เมตรงานละ20,000นะครับ เพราะดินนอกนะครับ มันไม่ใช่ดินในแปลงนะครับ เอาดินนอกนะครับทำพื้นที่นะครับ เราเหมา รวมเลยนะครับ ตัวนี้เหมารวมงานชั่วโมงที่เรามา เคลียร์พื้นที่ด้วยนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็ตรงนั้นจะเป็นสระเก่านะครับ จะเป็นสระเก่านะครับ เป็นสระเก่า เหมารวมตัวนี้เราตีราคาอยู่ที่70,000นะครับ เราบอกไว้เลยนะครับ นี่นะครับอันนี้เจ้าแรกนะครับ เจ้า ต่อเนื่อง จากแปลงใหญ่นะครับ อันนี้นะครับ ตามที่ผมชี้นะครับ เลาะข้างบ้านไปแล้วก็จะออกลงรถแมคโครนะครับ ถึงรถแมคโครแล้วจะถึงต้นสะเดานะครับ ถึงต้นสะเดาแล้วอ้อมมานี่ต้นไม้ใหญ่นะครับ มาต้นไม้ใหญ่แล้ววิ่งมาตรงนี้นะครับ ออกมา นี่นะครับดงโคกสระเก่านะครับ แล้วก็มาตรงนี้นะครับ พื้นที่นี้3งานนะครับ3งาน รับงานถมอยู่ที่70,000นะครับ สูง1เมตรนะครับ เราอินอยู่ที่ ความต่ำตรงพื้นที่สระนะครับ บางทีมันก็มีพื้นที่สูงไม่ถึงเมตรก็มีนะครับถมไม่ถึงเมตรก็มีนะครับ อันนี้เราก็ จะเหมาให้เหมารวมเลยครับ งานชั่วโมงด้วยนะครับ เหมาทีเดียวเลยครับ นี่นะครับก็กำลังทำพื้นที่นะครับทำให้ความสะอาดนะครับ ทำความสะอาดเสร็จแล้วเราก็จะมาถมนะครับ มันมี2แปลงนะครับ แปลงพี่กับแปลงน้องนะครับอันนี้ของแปลงพี่นะครับ แปลงพี่ถมก่อนนะครับ แปลงน้องก็กบสระนะครับ บ้านหลังนี้เป็นโมเดิร์นนะครับ เพื่อพักอาศัยอยู่ต่างจังหวัดนะครับ เวลากลับมาต่างจังหวัดจะมาพักนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมจะอีกคลิปวิดีโอหนึ่งนะครับ ส่วนอันนี้เราก็ เดี๋ยวถ่ายไปด้วยกันเลยนะครับ ถ่ายไปคลิปเดียวกันเลยนะครับ นี่นะครับ เราต้องทำความสะอาดนะครับ ที่ผมชี้เป็นแนวนะครับ แนวพื้นที่เขานะครับ แนวพื้นที่วิ่งมาหาผมนะครับ ก็ทำความสะอาดได้ประมาณชั่วโมงกว่านะครับ เกือบ2 ชั่วโมงแล้วนะครับ เหมารวมเลยครับ ตัวนี้เราเหมารวม เพราะว่าพื้นที่ต่ำมีพื้นที่สูงมีนะครับ เราต้องเหมาเลยนะครับ ตีงานเหมานะครับ ก็เดี๋ยวจะต้นไม้ใหญ่ออกไหมก็อยู่ที่เจ้าของที่นะครับ เพราะว่ามัน ถึงพื้นที่พอดีครับ พื้นที่ของเขาพอดีเลยนะครับ เจ้านี้นะครับ อีกเจ้านะครับเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูนะครับ เจ้านี้ผมก็รับงานนะครับ โอเคนะครับ ขออนุญาตเดินมาดูอีกแปลงหนึ่งนะครับ แปลงนี้ถมสระนะครับ กบสระนะครับ มันจะมี3ช่วงนะครับ ช่วงแรกสระตรงนี้มันจะมีคันนาอยู่นี้นะครับ1ช่วงนะครับ ช่วงนี้ช่วงที่2นะครับ ช่วงที่2อยู่ตรงนี้ผ้าใบนะครับ เมื่อก่อนเขาเลี้ยงปลาหมอนะครับ ของเจ๊สมปองนะครับ อันนี้ช่วงหนึ่งครับ เขาจะกบจากตรงนู้นนะครับ ปลาย นิ้วที่ผมชี้เลยนะครับ กบจากตรงนู้นมาถึงช่วงตรงนี้นะครับ ตรงที่ปลายนิ้วผมชี้นะครับ อันนี้จะกบให้สูงนะครับ สูงเท่าที่ผมยืนนะครับ อันนี้ก็สุดคอแมคโครเหมือนกันครับ ก็อันนี้เราไม่ได้เหมานะครับ เราจะเป็นดามนะครับ ดามละ250นะครับ6ล้อนะครับ ใส่มาเต็มกล่องนะครับ7บ้งกีนะครับ SK 200ครับ ตัวใหญ่นะครับ เราไม่ได้ใส่เหมือนภาคอีสาน 4-5 บ้งกีไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ เรานับบ้งกีได้เลยครับ ดูในรีวิวผมได้เลยนะครับ เราใส่เต็มกล่องเลยนะครับ ไม่หวงดินนะครับ ก็ทีมงานเสี่ยเชนแมคโครสุโขทัยนะครับ ก็ติดต่องานมาได้สุโขทัยแถวนี้ผมรับงานหมดนะครับ ใน YouTube แมคโครเสี่ยเชียนสุโขทัยเลยนะครับ หรือ ทาง Facebook ติดต่อมาได้นะครับ เบอร์โทรก็ 0993304242 นะครับ อีกเบอร์หนึ่งก็ 0890042574 นะครับ ก็ทีมงานเสี่ยเชนแมคโครมีแต่วัยรุ่นนะครับ มีแต่วัยรุ่นนะครับ ก็นะครับ ทำความสะอาดเรียบร้อยก็จะย้ายรถไปที่บ่อแล้วนะครับ เห็นไหมครับ สวยงามนะครับ เราต้องทำงานนะครับเพราะคิวรออยู่นะครับ วันเสาร์วันอาทิตย์นี่ก็ตอกเสาเข็มของเสี่ยนะครับ เสี่ยปาหรือผอ.ปานะครับผอ.ปากับเสี่ยนิวนะครับ ก็ ให้เพื่อนๆนะครับ เพื่อนๆติดต่องานมานะครับ งานกดเสาเข็มเราก็รับนะครับ เราก็รับ ก็พื้นที่ที่ผมจะถมนี่ก็ถือว่าโอเคนะครับ เดี๋ยวนะก็ขออนุญาตนะครับ ขออนุญาตชี้แจงนะครับ ถมแปลงนี้เสร็จ เราจะรถวิ่งที่นี่เลยนะครับ วิ่งออกมานี่นะครับ วิ่งออกแล้วเอารถดำถอยลงที่นี่เลยนะครับ ถอยเทเลย กบสระมาเรื่อยๆนะครับ ก็อันนี้น่าจะหลาย เที่ยวอยู่นะครับ ไม่ต่ำกว่า200นะครับ ผมประเมินไม่ต่ำกว่า200เพราะที่มันลึกนะครับ ไม่ต่ำกว่า200อยู่แล้วครับ คร่าวๆประมาณนี้นะครับคร่าวๆประมาณนี้ครับ โอเค อย่างไรก็กดติดตามทีมงานเสี่ยเชียนแมคโครสุโขทัยด้วยนะครับ ก็มีงานย่านสุโขทัยหรือแถวๆนี้โคกหนองนาขุดสระถมที่ผมรับงานหมดนะครับ ก็ยังไงก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ทีมงานเสี่ยเชียนแมคโครสุโขทัยนะครับ ตามที่ผมบอกเบอร์โทรแจ้งไว้เลยนะครับ หรือแมคโคร เสี่ยเชียนใน YouTube ก็ได้นะครับยังไงก็ฝากกดติดตามขอบคุณนะครับ